สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม วิธีเข้าร้านค้าทาง ไลน์ Official พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ตามที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ เอส ไอ สี่ สอง หนึ่ง เอช เค จี เอช ไอ ค่ะ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า ห้า รายการ สินค้าชิ้นแรก จี้เพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สองจุดหนึ่งหนึ่ง กรัม ประดับเพชร สี่ตัง ยี่สิบ เม็ด และเพชรบริวารที่คั่ว ห้า เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดแปดหก กะรัต จี้ขนาด หนึ่งจุดสาม คูณ สองจุดสาม เซน รวมขั้วจี้ ขั้วจี้กว้าง สี่จุดห้า มิล เป็นขั้วจี้ไหหลำสามารถเปิดได้ ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานเพชรสวยและขาวนะคะ ทางร้านจะเปิดให้ดูว่าสินค้ามาในสภาพดี ขั้วจี้มาแบบแน่นเลยค่ะ สามารถเปิดและถอดจี้ออกมาได้ ใส่กลับเข้าไปและเวลากดปิด ต้องออกแรงนิดนึงนะคะ เพราะขั้วจี้ตัวล็อกมาแน่นหนาดีค่ะ กดจะดังกึกนะคะ สามารถนำมาใส่กับโชเกอร์ หรือสร้อยคอ สิบแปด เค ก็ดูสวยคนละสไตล์ค่ะ งาน setting เรียบหรูแบบนี้ใส่ได้ยาวๆไม่มีตกเทรนด์ค่ะ ทางร้านเปิดให้ชมอีกรอบนะคะ เปิดและเวลาต้องการล็อกก็กดปิดจะดังกึกค่ะ ชิ้นงานขนาดกำลังดี ย่อมย่อมดูไม่เล็กหรือไม่ใหญ่จนเกินไป ชิ้นนี้เหมาะแก่การให้เป็นของกำนัลรับไหว้หรือของมีค่าให้กับคนพิเศษ แทนคำพูดหรือความห่วงใยที่มอบให้แก่กันค่ะ ใส่แล้วผู้สวมใส่จะนึกถึงผู้ให้เป็นของมีค่าควรสะสมค่ะ แหวนมุก South Sea สีทองประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบเอ็ดจุดแปด กรัม ประดับมุก South Sea ขนาด สิบสาม มิล เพชร แปด ตัง สอง เม็ด และบริวาร สอง ตัง สิบ เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดสามหก กะรัต หน้าแหวนสูง สองจุดสาม เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบสอง ราคา สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท มุก South Sea เป็นมุกที่ได้รับความนิยมในระดับสากล เพราะเป็นมุกขนาดใหญ่ความมันวาว จัดว่าดีถึงดีเยี่ยม มุกเม็ดนี้มีตำหนิธรรมชาติรอยบุ๋มบ้างนะคะ ทางร้านหมุนให้คุณลูกค้าชมชัดๆ ตัวเรือนมาแบบทองหนักๆ ทองหนา และทำดีไซน์ตัวเรือนแบบมีรายละเอียดสวยงาม ครึ่งบนทำแบบพ่นทรายขาว งานดีไซน์สวยนำสมัยไม่จำเจเหมือนงาน setting มุกล้อมเพชรทั่วไปค่ะ จี้มุก South Sea ประดับเพชรและพลอยงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เก้าจุดสอง กรัม รวมน้ำหนักมุกด้วย ประดับเพชร สาม เม็ด รวม สิบ ตัง พลอยประกอบด้วย pink sapphire ไพลิน สวไลต์ มุกขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสี่ มิล ชิ้นงานสูง สี่ เซน ขั้วจี้กว้าง สามจุดห้า มิล ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้ได้มุก South Sea ทรงหยดน้ำนะคะ มุกมีตำหนิรอยบุ๋มตามธรรมชาติบ้าง luster หรือความมันวาวของมุกดีค่ะ เป็นงานมุกที่ดีไซน์สวย ได้พลอยหลากสี ประดับเรียงลายจัดดูมีสีสันสดใสและแซมด้วยเพชรเล็กน้อยค่ะ งานชิ้นนี้ขั้วจี้ค่อนข้างกว้างใส่กับ choker หรือสร้อยคอ ก็ดูสวยเด่นสะดุดตาเพราะงานชิ้นนี้หน้างานใหญ่ค่ะ งานมุกใส่แล้วดูสวยสง่า ดูหวานแสดงความเป็นผู้หญิงค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้เพชรแทปเปอร์ทรงกลม เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามจุดศูนย์เจ็ด กรัม จี้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้า เซน ประดับเพชรแทปเปอร์ ยี่สิบสี่ เม็ด รวม ศูนย์จุดสี่แปด กะรัต สร้อยยาว สิบห้า นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย สร้อยไม่สามารถถอดออกจากจี้ได้นะคะ ราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เหมาะกับผู้ชอบงานเพชรสไตล์เท่ๆค่ะ เพราะไม่ได้ใช้เพชรทรงกลมทั่วไป ใช้เพชรเหลี่ยมแชปเปอร์ รูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมู มาวางจัดเรียงเป็นทรงกลม งานดูสวยและหน้างานขนาดกำลังดีค่ะ ซื้อใส่ใช้ในชีวิตประจำวันก็ดูเท่ดีค่ะ ชิ้นสุดท้ายเข็มกลัดพลอยประดับเพชร งาน เค สองสี เก้า เค ปาหะ หนัก ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชรสีแชมเปญ สิบ เม็ด รวม ยี่สิบห้า ตัง ประดับพลอย สิบแปด เม็ด ประกอบด้วย บุษราคัม เขียวส่องจันทร์ ไพลินจันทร์ และสปิเนลหลากสี ชิ้นงานขนาด ห้าคูณแปดจุดสี่ เซน ก้านกลัดยาว หก เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ราคา สามหมื่นสองพัน บาท งานชิ้นนี้ก้านกลัดยาวกัดเสื้อผ้าแล้วกระชับดีและก้านกัดคม ใช้งานง่ายไม่ทำให้เสื้อผ้าเป็นรูค่ะ ตัวล็อกมาแบบแน่นหนาดี เป็นงานหน้าใหญ่เหมาะกับผู้ที่ชอบงานชิ้นใหญ่ๆ ที่ใส่แล้วดูโดดเด่นสะดุดตา พลอยหลากสีรูปทรงต่างๆ มาวางจัดเรียงกันได้ลงตัว พลอยมีรูปทรงหัวใจ หยดน้ำมาคีและรูปไข่ค่ะ ส่วนที่เป็นปาหะคือสีขาวที่ประดับเพชรนะคะ นอกนั้นเป็นทองค่ะ หน้างานขนาดใหญ่จนเหรียญสิบบาทดูเล็กไปเลยค่ะ พลอยสวยเล่นไฟดีทุกเม็ดค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ